สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะกับผมนะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ ส่งมอบรถที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ กับคันนี้กับรถซิ่งคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งรุ่น และก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ต่อคิวกันหลายคิวเหมือนกันนะครับ กับรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส สีเทาลัมโบคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เคสนี้ลูกค้าอยู่ อำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ สถานที่ส่งมอบรถยนต์ก็เช่นเคยครับ อยู่แถววัดหลวงพ่อโต ก็เป็นสถานที่นัดหมายในการส่งมอบรถยนต์นะครับ กับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ นัดหมายนะครับ ที่สถานที่ตรงนี้นะครับ เคสนี้ลูกค้าทำงานโรงงานอยู่แถวพิมายนะครับ ก็ ลองยื่นดูนะครับ ซื้อกับคุณแม่สองคนนะครับ เคสนี้ ก็จบตามโปรนะครับ แล้วที่สำคัญก็ลูกค้าเลือกการตกแต่ง เองนะครับ ตามโปรโมชั่นที่ผมลงไว้ แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะให้รถของตัวเองสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัด โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางในการทำเอกสาร ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งบริการให้ถึงที่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือมาส่งมอบรถยนต์ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ส่ง ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ แล้วก็ ไปชมกันนะครับว่ารายละเอียดรถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับ ส่งมอบ เอฟ ซี ที่ นครราชสีมานะครับผมเชิญชมได้เลยครับผม สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรถรุ่นที่ หายากมากนะครับ แล้วก็กว่าจะได้ปล่อยแต่ละเคสนะครับ เคส ก็ใช้เวลานานครับ อย่างเคสนี้ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ กับรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส สีเทาลัมโบคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า ทำเรื่องจบตามโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่าลูกค้าเลือกโปรโมชั่นอะไรนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่ลูกค้า เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย ล้อเลยฮะ อย่างล้อชุดนี้ ก็ลูกค้าใส่ล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับ ล้อ อาร์ อี สามสิบ ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ อย่างยางที่ใส่ให้เดือนนี้ก็คือ ชุดหน้าก็คือ สองสี่ห้าสี่ห้า ขอบ สิบแปด นะฮะ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้ว ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์ สองเจ็ดห้าสี่สิบ แล้วก็กดหลังลงมา สาม นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้ ความ balance ของรถคันนี้นะฮะ ก็น่าจะทิ่มนิดๆนะครับ ก็สวยครับ อยู่ที่ความชอบ เคสนี้ก็คือต้องการทรงแบบนี้ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ส่วนโช้คอัพฝากระโปรงหน้าก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตามที่ผมแจ้งไปทุกคลิป ก็จะมีเฉพาะที่เราที่เดียวที่ติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้นะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วที่สำคัญลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ กับอุปกรณ์ชิ้นนี้ นี่คือสีเทาลัมโบที่ ทุกคนหมายปองมากอยากได้สีนี้มาก ก็สีนี้หลักๆก็จะอยู่ใน รุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส รุ่นนี้ และก็อีกหนึ่งรุ่นก็คือในรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า แซด จะมีแค่สองรุ่นเท่านั้นนะครับ ที่มีสีเทาแบบนี้ คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม คันนี้ก็คือติดฟิล์มซิ่งครับ ฟิล์มฟ้าใส ก็เป็นฟิล์มที่ ล็อตหลังๆมาก็ติดกันเยอะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ อย่างคันนี้รถสีเทา ติดตั้งฟิล์ม ซิ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างสวย เพราะว่าด้านใน มี อุปกรณ์ที่ต้องโชว์นิดๆนะครับ สำหรับโปรที่ลูกค้าเลือกโปรนี้ก็คือลูกค้าเลือกโปรจอ Android นะครับ นี่ฮะ ก็ติดตั้งจอ Android เก้า นิ้วให้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเพิ่มเติมจากโปร Android ก็คือติดตั้ง Defi โอ บี ดี นะครับ หก ตัวเสียบปลั๊กใช้ได้เลย วัดค่าได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีติดตั้งวัดบูทให้อีกหนึ่งตัว เพิ่มเติมจากโปรจอ Android นะครับ ส่วนมิติของรถ ก็แคปเปิดได้กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วในรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ แล้วเป็นรถรุ่นที่ ไว้เน้นใช้งาน หรือจะเอาไว้บรรทุกของก็ได้ หรือจะเอาไว้ทำแรงทำซิ่งก็ได้ครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ เพราะว่าเครื่อง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายก็ติดตั้งท่อซิ่งปลายไดครับสำหรับเคสนี้ ไม่มีค้ำหลบป้าย เพราะว่าจะมีกล้องมองหลัง ถ้าติดปุ๊บมันก็จะบังกล้องนะครับ เวลาติดตั้ง กล้องก็จะ ติดอยู่ตรงกลางครับ เพราะว่าเราถอยหลังปุ๊บจะได้เห็น มิติของการถอยหลังแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ อีกหนึ่งเคสที่ ค่อนข้างสวยครับ แล้วก็สมกับที่ลูกค้า รอคอยแน่นอน อยู่ยังไงคือคอย คอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริง กับ เอฟ ซี ที่อยู่โคราชนะครับอำเภอพิมาย คอยติดตามชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสถานที่ส่งมอบรถยนต์อีกแล้วนะครับ ก็เช่นเคยครับ ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตนะฮะ อยู่แถวสีคิ้ว กับคันนี้ครับ Space Cub สามจุดศูนย์ เอ สีเทาลัมโบคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่นัดรับรถสถานที่ตรงนี้นะครับ กับ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอพิมายนะครับ เคสนี้ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็มาถึงเรียบร้อย มีด่านที่ลำตะคองเช่นเคยครับ แต่ตอนด่านตรงนั้นก็คือเป็นด่านจับความเร็วนะครับ ไม่เกี่ยวกับรถซิ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับ ที่ค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมอัพคลิปลงในช่องให้สำหรับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ กับรุ่น สามพัน สีเทาที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ นะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองตามโปรโมชั่นสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งมอบรถก่อนนะครับผม
ครับครับ
แต่คุณไม่ต้องจ่ายค่างวดสามงวดแรก
อ่า
ไม่ได้ไม่จ่ายนะคือมันยืดออกไปแค่นั้นเองเปิดฝากระโปรงได้นะ
เปิดฝาโปร่งอ่ะเปิดเป็นไหม
ผมถามว่าสวยไหม
สวยครับ
หล่อได้สีนะ
สวยไหม
สวยสวยกว่านี้
สวยอะไรว่ามันเป็นสีสามมิติผมถ่ายรูปตอนนี้กับไปจอดกับ มันถ่ายแล้วมันไม่เหมือน
ที่นี่เออเออเปิดเป็นไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็อ๋อฝาโปร่งไม่ต้องไปนั่นกดลงเลยพอยกมันจะไปยกเองมันอืมโอเคต้องไป
เครื่องสามพันไป
เออดูรถก่อนเครื่องสามพันเนาะนี่เนาะก็ไม่ได้ถามรายละเอียดกับเขาหายากใช่ไหม
โอ้แต่ว่าจะสีนี้ทุกสีเลยตอนนี้
ว่างั้นนี่
รถมันขายดีมากครับ
ครับ
ตอนนี้
ลองดูไหนไหนกุญแจปั๊มมึงรู้ยังระบบอะไรเขายังไงฮะพอรู้ไหม
เอาเลยอยู่
จะได้ให้เขาบอกต้องบอกไหมต้องอธิบายไหม
เคยขับมาก่อนไหม
เคยแต่ขับรุ่นก่อนรุ่นเก่า
เครื่องเก่าขับรุ่นเก่า
อ่าตัวนี้หกเกียร์หกเกียร์ก็แค่เกียร์หกกับเกียร์ถอยที่มันไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเอง
ครับ ครับ ดูใน YouTube มา
ทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ก็
ตัวนี้ไม่มีอะไรตัวนี้ standard option ไม่ค่อยมีอะไร
อืม
แค่เวลาจะจอก็เชื่อมต่อจอได้เลย
อันนี้
ถอยหลัง
อามา
เข้าเกียร์ถอยเป็นเป็นกล้อง
ถอยหลังก็ ขึ้นจอเลย
ถ้ามีเน็ตแรงๆก็แชร์ hotspot เปิด YouTube ดูได้เลย
อันนี้อะไรมันมีนี่
แต่รุ่น สามพันกุญแจเป็นกุญแจรีโมท
ครับรอกุญแจลองติดเครื่องดูไหมเนี่ย
ขับมาสองร้อยกว่าโลแล้ว
ลองดูมันไอ้นั่นแอร์เออสองร้อยกว่าโล โอเคไป โอ้โห
เอาละ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งเคสนะครับที่ ลูกค้า happy นะครับก็เดินทางกันมาไกลนะครับ ก็ตัวลูกค้าเองก็เคยติดตามผมอยู่แล้วแต่ที่บ้านก็ยังไม่เคยติดตามครับก็พยายามทำให้มันชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับการ ทำเอกสารและก็การซื้อขายกันนะครับเนี่ยฮะนี่บรรยากาศของลูกค้า ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะครับเป็นอีกหนึ่งเคสอีกหนึ่งคันนะครับเนี่ยฮะ ที่ ทำได้จริงๆครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ ก็ ยินดีครับทักเข้ามาได้เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ สำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่าผมจะไปส่งมอบรถที่ไหนแล้วก็ นำรถรุ่นไหนมารีวิวก็คอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ